เรือโยงไม้เพชรสุวรรณนะคะ เรือโยงไม้ มีเครื่องอำนวยความสะดวก ตู้เย็นเครื่องซักผ้า ตู้กับข้าว ที่ไม่มีคือ ลำนี้นะคะ ห้องน้ำกับแอร์ <laughs> ห้องน้ำกับแอร์นะคะ ที่ไม่มี มาดูนะคะเขาขนอะไรมา เรือโป๊ะอรพันธ์ขนหินเกล็ดค่ะ ติดธงชาติไทยสวยงามมาก สถานการณ์ ทางชายแดนนะตอนนี้ธงชาติไทยเป็นที่ ยึดเหนี่ยวจิตใจเห็นแล้วก็สุขใจนะคะ หลายๆท่าน ไม่รู้จะอธิบายความหมายยังไง คือเห็นแล้ว นี่แหละฉันเป็นคนไทย <laughs> เรือลำนี้เลี้ยงน้องแมวนะคะ น้องแมว สีเล็บโมนะคะ ทั้งหมดเรือพวกนี้ขนได้ทั้งดินทั้งทรายหินเกล็ดนะคะ เป็นเรือของอรพันธ์ ส่วนใหญ่ก็จะรับงานที่ บ่อโพงบ่อดินบ่อทรายนะคะบ่อโพงแล้วก็ป่าโมก อันนี้ก็มารับหินเกล็ดด้วยที่ท่าเรือ อยุธยา เรือติดสอยห้อยตามนะคะ เอาไว้ขึ้นตะลิ่งเอาไว้หากับข้าว มีเรือตรงท้ายนิดนึงเรือโยงไม้สมานพ88ค่ะ เรือโยงไม้มีเสน่ห์ ลำนี้ไม่มีตู้เย็นไม่มีเครื่องซักผ้า เพราะว่า คนอยู่เรือนั้นนอนบนบก จอดเรือไว้เฉยๆจอดไว้แถวๆเนี้ยข้างๆวัดพนัญเชิงเนี่ย บรรยากาศเช้าตรู่นะคะยังไม่7 นาฬิกา แดดคือเปรี้ยงแดดเมืองไทย บรรยากาศหน้าวัดพนัญเชิงจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะเรือก็ วิ่งมุ่งหน้าไปเอาหินเกล็ดขึ้นที่2 จุดนะคะที่ รังสิตกับนนทบุรีค่ะท่านผู้ชม